ตอนนี้รัฐบาลของเฮติกำลังเตรียมอพยพชาวเฮติออกจากกรุงโปโตแปรงเพื่อจะบูรณะเมืองใหม่นะคะ แต่ว่าก็ยังมีชาวเฮติบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยค่ะ เนื่องจากพวกเขายังไม่มั่นใจถึงอนาคตที่จะได้ที่อยู่อาศัยเหมือนเดิมหรือไม่ ติดตามจากคุณ Chairat Thomya รายงานจากประเทศเฮติค่ะ
อุปกรณ์หนักที่ส่งเข้ามาช่วยเหลือในการเก็บกวาดซากอาคารทำงานให้เห็นอยู่หลายจุดทั่วเมือง แต่ความเสียหายที่มีเป็นวงกว้างครั้งนี้ทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้เร็วทันใจ แต่เราจะเห็นชาวเฮติจำนวนไม่น้อย ตัดโครงเหล็กของอาคารและขนซากคอนกรีตออกไป ตามโครงการสหประชาชาติ เก็บเศษซากปรักหักพังแลกเงิน เพื่อเป็นการสร้างงานให้ชาวเฮติ ขณะนี้นานาชาติประกาศให้เงินช่วยเหลือเฮติถึง สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งรวมถึงการสร้างเมืองใหม่ แต่ปัญหาที่รัฐบาลเผชิญตอนนี้ไม่สามารถจะสร้างเมืองหรือวางผังเมืองใหม่ได้ ถ้าไม่อพยพผู้คนออกนอกเมือง ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานี้นะครับ พื้นที่กว้างที่อยู่ทางด้านหลังของผมนี้ได้ถูกไถเกลี่ยเพื่อเตรียมรองรับกับชาวเฮติ ซึ่งจะต้องอพยพมาอยู่ที่นี่ตามแผนการอพยพผู้คนของรัฐบาลที่ต้องการจะมีการบูรณะฟื้นฟูกรุงปอโตแปงใหม่ทั้งเมืองจึงต้องมีการนำผู้ที่อยู่ในกรุงปอโตแปงนั้นออกมาจากในเมืองมาอยู่ด้านนอกก่อน หลังจากที่มีการบูรณะเมืองเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการจำกัดจำนวนประชากรจากในช่วงก่อนแผ่นดินไหวที่มีอยู่สามล้านคนให้เหลืออยู่หนึ่งล้านห้าแสนถึงสองล้านคน แต่ว่าแผนการอพยพผู้คนออกจากเมืองหลวงในครั้งนี้ยังไม่ได้รับการตอบรับที่ดีเท่าไหร่นักจากชาวเฮติครับ คนไร้ที่อยู่อาศัย สี่แสน คนคือเป้าหมายขนย้ายของรัฐบาล แต่พื้นที่แถบนี้ถูกเรียกว่าดินแดนคาวบอยตะวันตกของเฮติ ที่ดูจะแห้งแล้งไม่มีแหล่งน้ำ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ชาวเฮติไม่อยากย้ายออกไปอยู่ นอกจากนั้นยังมีผู้ประสบภัยไม่น้อยที่ยังห่วงทรัพย์สินที่ยังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
Se la m e la m fèt, e la m leve, e premye fwa bagay sa fèt devan mwen, m ap mouri la jiska
ชายคนนี้ บอกว่าเขาจะไม่ไปอยู่ ในแถบนั้นเป็นอัน ขาด และเขาจะขอตายที่ค่าย เต็นท์กลาง
jiska nouvo lòd, m pap pran pa.
เมืองแห่งนี้
Kay mwen pa kraze nèt, men kay mwen fele.
ส่วนผู้หญิงคนนี้บอกว่าจะไปทุกที่ถ้ารับประกันได้
Leta di piske kay la fele, ou pa dwe dòmi ladan.
ว่าจะมีน้ำและอาหาร
Se sa k fè mwen oblije vin pran refij mwen devan palè.
แผนใหญ่ในการฟื้นฟูเมืองเบื้องต้นจะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเฮติในต้นเดือนนี้ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าควรเร่งทำให้เร็วที่สุด ทั้งการอพยพผู้คนสร้างที่พักพิงชั่วคราว ก่อนที่ฤดูฝนจะมาถึงในอีก สี่ถึงห้า เดือนข้างหน้า และถ้ายังไม่มีการดำเนินการเมื่อถึงตอนนั้น หายนะระลอกใหม่ก็จะเกิดขึ้นอีกที่เฮติ Chairat Thomya ทีวีไทย รายงานจากกรุงโปโตแปลง ประเทศเฮติ